อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน คุณลุงคนหนึ่งเป็นอดีตเกษตรจังหวัด เมาแล้วก็ชนกวาดเข้าไปหน้าโรงเรียนในพื้นที่นครราชสีมานะครับ
ที่ตำรวจตาย
คุณตำรวจเสียชีวิตคาที่
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูน้อย5 ขวบ ซึ่งน้องเนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ภาพทางขวามือก็คือลุงคนขับรถเก๋ง
จำได้ประโยคนี้ลุงพูดว่า ไม่ได้ฆ่าใครตายซะหน่อย
อย่ามาทำกับผมแบบนี้ผมไม่ได้ฆ่าใครตาย
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะตำรวจตายแล้วหนึ่งล่าสุดเด็ก5 ขวบตายเป็นรายที่2คุณผู้ชมคือคนขับรถชนเนี่ยชื่อนายสมศักดิ์ขอสงวนนามสกุลนะฮะเป็นอดีตข้าราชการบำนาญแล้วก็เมา ตอนนั้นเป่าแอลกอฮอล์ขึ้นมาได้197 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ล่าสุด สายวันนี้เลยคุณผู้ชม น้องชัย5 ขวบที่รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาที่ผ่านมา น้องเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วญาติคนในครอบครัวก็มีการโพสต์คลิปไว้อาลัยต่อการจากไปของน้องคือโรงเรียนบ้านดอนขวางก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ญาติเนี่ยจะมีการนำศพของน้องฝากไว้ที่โรงพยาบาลก่อน ให้มันข้ามพ้นช่วงปีใหม่ไปก่อนแล้วหลังจากนั้น2 มกราจะติดต่อขอรับศพเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไป วันนี้เราได้คุยกับ
ค่ะ
คุณพ่อของน้อง5 ขวบด้วยนะฮะคุณประเสริฐแกบอกว่าแกก็ยังทำใจไม่ได้เนาะ แม้ว่ามันจะผ่านมาหลายวันแล้ว น้องพยายามต่อสู้ ทุกวิถีทางแล้วแต่น้องก็สู้ไม่ไหวคือพ่อก็ เสียใจแล้วมันก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวจริงๆน้องกำลังอยู่ในวัยน่ารักเลย
น้อง ใช่น้องกำลังหัดพูดกำลังเรียกพ่อเลย
เรียกขวัญแกแล้วต่อชะตาให้แกแต่มันก็เอาไม่อยู่อยู่แล้วสลดใจว่าน้องแกก็ ยังน่ารักน่าตีด้วย สลดใจ ตอนที่ว่าแกก็นี่เนาะใครๆก็รักเนาะก็เสียดายแกเหมือนกันที่ว่าแกไปอย่างเงี้ยอยากฝากนะครับฝากบอกถ้าเกิดว่าเป็นลูกหลานของท่านนะครับท่านจะคิดยังไงนะ อันนี้คือความเห็นของพ่อเนาะ เพราะว่า เราก็ยังทำใจได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตอนนี้สุขรวดอะไรที่ว่าเขามาครั้งแรกที่มาเข้ามาให้แค่บอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเขาบอก ครับก็เห็นมาวันนั้นก็คือหายไปเลยไม่เห็นมาเลยใช่ยังไงก็เราค่อยไปคุยที่ชั้นศาลดีกว่า
ยืนยันเดินหน้าเอาเรื่อง
ครับเดินหน้าครับถึงที่สุดครับเพราะว่ามันสูญเสียคนที่เรารักเราห่วงที่สุด
แสดงความเสียใจด้วยแล้วล่าสุดคุณพ่อบอกว่านายสมศักดิ์ ก็ส่งเงินมาช่วยเหลือครอบครัว 10,000 บาท
มัน
หนึ่งชีวิตนะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ได้ประกันตัวไปแล้วล่ะส่วนจะไปสู้คดีในชั้นศาลอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตำรวจหนึ่งนายตำรวจดีด้วยนะแล้วก็เด็ก5 ขวบที่กำลังน่ารักอีกหนึ่งคน
อัปเดต 34 HD แอปเวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รอคุณอยู่ครับ